สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ เป็นวันแรกที่ร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับรัฐบาลได้นะคะ ทีนี้ก็จะมี Delivery เจ้าต่างๆนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนในวันนี้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ทุกเจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีเจ้าไหนเริ่มลงทะเบียนได้แล้วบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละเจ้าวันนี้จะทำมาเพื่อเปรียบเทียบเลยนะคะ ว่าเจ้าไหนน่าสนใจสุดนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนว่าไม่ได้ชี้ชวนเชิญชวนชี้นำไปที่เจ้าไหนเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็คือยังไม่ได้ลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ วันนี้เพิ่งเริ่มนั่งหาข้อมูลเลยนะ แล้วก็เออน่าสนใจเดี๋ยวลองมาปรึกษาเพื่อนๆนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าใช้เจ้าไหนในช่วงที่แล้วนะคะ แล้วแบบผลตอบรับหรือการจ่ายเงินนะคะ ยอดลูกค้านะคะ การรู้จักร้านของเรา มันเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือแย่ลงยังไง หรือว่าอัตราค่า จี พี แบบพิเศษที่เขาลดลงให้เยอะเนี่ย มันมันโอเคหรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ขอเกริ่นก่อนนะคะ ว่าจะมีหลายคนมาบอกว่าลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยมันทำให้รัฐบาลรับรู้รายได้ของเรา แล้วเราจะเสียภาษีเยอะแยะมากมายนะคะ เอาจริงๆแล้วว่าการเสียภาษีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน อย่างเราที่ทำงานประจำเนี่ย เราก็คือต้องเสียภาษีทุกปีอยู่แล้วนะคะ สำหรับบุคคลที่รายได้เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีอ่ะ ก็คือเดือนละหมื่นใช่ไหม เราก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว ซึ่งจะมีสมมุติว่าเป็นบุคคลธรรมดา ในกรณีพูดถึงบุคคลธรรมดาอย่างเดียวนะคะ ที่ไม่ใช่แบบบริษัทจดทะเบียนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีกำหนดในการยื่นภาษี ก็คือรายได้ที่เราได้มาเนี่ย ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี ซึ่งพอเรายื่นเข้าไปใช่ไหมคะ สมมุติว่าเรามีรายได้ สองแสน บาทปุ๊บนะคะ เราก็จะมีค่าลดหย่อนอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ เช่นสมมติว่าเป็นคนโสดอาจจะ หกหมื่น บาทนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วก็จะมีลดหย่อนไปอีกนะคะ ว่ามีคู่สมรสที่จดทะเบียนไหม มีบุตรไหมนะคะ ลดไปนู่นนั่นนี่อาจจะไม่ได้เสียเลยนะคะ หรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆมีรายได้มากกว่านั้นเยอะๆๆๆนะคะ ก็ยังมีวิธีในการซื้อกองทุนไหมนู่นนั่นนี่นะคะ อันนี้ต้องวางแผนตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เจ็บตัวนะคะ ในวันที่ถูกเก็บภาษีเนาะ ซึ่งเออจริงๆแล้วอะถ้าสมมติเราเสียภาษีตลอดทุกปีทุกปีอะมันจะไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราขายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ แล้วเราไม่เคยยื่นภาษีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะอาจจะอ่วมนะคะ แต่อันนี้คือเราไม่ถนัดจริงๆนะคะ ก็ขอมอบให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือร้านค้าเนี่ยต้องจดทะเบียนไหมนะคะคือจริงๆแล้วการเข้าร่วมคนละครึ่งเนี่ยเงื่อนไขของเขาคือเป็นหาบเร่แผงลอยก็ได้นะคะ ที่เราเข้าไปอ่านนะ แต่ทีนี้ถ้าเรามีการขายอาหารอยู่เนี่ยเราควรจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบยกแผงไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือควรจะยื่นจดอาจจะเป็นแบบบุคคลธรรมดาก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มีหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ลองไปศึกษาหาข้อมูลตรงนี้ดูนะคะ ซึ่งไม่ถนัดเช่นกันนะคะ ก็คือดำผุดดำว่ายเหมือนกันนะคะ ก็ขอยกหน้าที่ให้ผู้เชี่ยวชาญเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาเปรียบเทียบ จี พี อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่แต่ละแพลตฟอร์ม หรือแต่ละเจ้าของ Delivery ที่เขานำเสนอชวนเรานะคะ ให้เราไปเข้าร่วมว่าอันไหนน่าสนก็คงจะตัดสินไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็น่าจะแล้วแต่แบบกลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆ แล้วก็หน้าร้านของเพื่อนๆนะขายดีในแอปไหน แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเราตัดสินใจเปลี่ยนมันจะโอเคหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวของร้านเรานะคะ เข้าร่วมที่ ไลน์แมน นะในรอบก่อนหน้าทั้งหมดนะคะ ก็ระบบก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะคะ เราเราถือว่าโอเคนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเงินเข้าช้าหรือไม่ช้านะคะ ซึ่งก็คือไม่ได้ช้ามากนะคะ ก็ไม่ได้ช้าแหละ เอาจริงๆก็คือทั่วไปเนาะ มันจะมีการแบ่งเงินออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือเงินที่แอปพลิเคชันโอนให้เรากับเงินที่รัฐบาลโอนให้เราเนี่ย มันจะคนละเวลากันนะคะ ซึ่งมันจะทำเรื่องของการจัดการรายรับรายจ่ายปวดหัวนิดนึงนะคะ แต่สำหรับเราเรารอได้ เราก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องของระบบการรับเนี่ยก็โอเคในระดับหนึ่งนะ ส่วนตัวเรานะคะ เพราะว่าร้านค้าต้องกดยืนยันออเดอร์ก่อน แต่ว่ามันก็จะมีช่วงจังหวะหน่วงเวลากันไปกันมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คือต้องเหมือนกับ recheck กับตัว ตัวมือถือหรือตัว device อะไรก็ตามที่เรารับออเดอร์ให้ดีว่าลูกค้าจ่ายเงินหรือยัง แล้วเราพร้อมทำออเดอร์หรือยังนู่นนั่นนี่นะคะ ก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าเทียบกับ จี พี ที่ลดลงไปก็คงจะคุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าใครขายอาหารผ่านแอปจะรู้เลยว่า จี พี นั้นคือฮาริโหดโหดร้ายทารุณมากเลยนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะถามเราว่าเออเราทำช่องเนี่ยดูร้านเราน่าจะแบบได้ จี พี พิเศษหรือเปล่านะคะ บอกเลยนะเพื่อนๆว่าเสีย สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบไม่ได้ จี พี พิเศษอะไรเลย ถ้าแบบเจ้าไหนเห็นใจนะคะ อยากจะให้เราเชียร์เจ้าไหนเป็นพิเศษก็คือทักมาได้เลยนะคะ ขายของแล้วหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เราทำตารางเปรียบเทียบให้แล้วนะคะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ เราเอามาจากตัวแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราใช้รับออเดอร์ในแต่ละเจ้าที่เขาส่งมาในการแจ้งเตือนเลยนะคะ ไม่ได้นั่งคิดจินตนาการขึ้นมาเองนะ เอามาจากแบนเนอร์ภาพโปสเตอร์ที่เขาเผยแพร่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเจ้าให้อะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันก่อนในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ จี พี ซึ่งแบบมันสร้างรายได้ให้เราใช่ไหมคะ จี พี คืออะไรหลายๆร้านที่ขายก็คงจะรู้อยู่แล้ว แต่สำหรับร้านใหม่ที่อาจจะหลงเข้ามานะคะ จี พี ก็คือ gross profit นะคะ คือการที่แพลตฟอร์มแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะหักเราออกไปเป็นเหมือนกับค่าบริการระบบนะคะ ส่วนใหญ่หักอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ซึ่งเยอะมากคิดภาพก็คือสมมุติเราขายได้ หนึ่งร้อย บาท เราจะถูกหักไปแน่ๆแล้ว สามสิบ กว่าบาทนะคะ เหลือเข้ามาที่เรา เจ็ดสิบ บาท ใน เจ็ดสิบ บาทนั้นต้องมีต้นทุนกำไรค่าใช้จ่ายทุกอย่างรวมตัวกันอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งการที่เขาลด จี พี ให้เนี่ย สมมุติว่าลดให้เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือแบบเยอะมากๆนะคะ ก็คิดสภาพว่า หนึ่งร้อย บาท จากที่เราได้กลับมาแค่ เจ็ดสิบ บาท เราจะได้กลับมาที่ประมาณ เก้าสิบ บาทเนาะ อาจจะไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มต่างๆอีกนะคะ ทีนี้มาดูว่าเจ้าแรกเขาให้อะไรบ้างนะคะ ไลน์แมน นะให้ จี พี ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ให้คูปองสำหรับลูกค้าที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็น่าจะเป็นอารมณ์แบบลูกค้ากดคูปองได้ก็เอามาแลกกับร้านเรา ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องเสียอะไร แต่ว่าลูกค้าได้รับส่วนลดไปนะคะ แล้วก็ข้อนี้ไม่เข้าใจนะคะ คือรัฐบาลออก แปดร้อย บาท ไลน์แมน ออกส่วนลดให้อีก แปดร้อย บาท อันนี้อ่านก็ยังไม่เคลียร์นะคะ อันนี้อาจจะยังงงๆอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลก็แชร์กันได้นะคะ แล้วก็ให้สื่อในการโปรโมท อันเนี้ยเราคิดตามความเข้าใจในการอ่านของเราน่าจะเป็นสื่อในการแสดงผลขึ้นไปบนหน้าแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนะคะ ว่าร้านเราเข้าร่วม แล้วก็พอร้านเราถูกแสดงผลเยอะๆ ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะกดสั่งซื้อได้เยอะขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสื่อติดหน้าร้านนะคะ อย่างรอบที่แล้วถ้าเราจำไม่ผิดเราเหมือนจะได้สติกเกอร์นะคะ แล้วก็ผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งคือเราก็คือเข้าร่วมทุกโปรนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าโปรไหนเป็นโปรไหนที่เราเข้าร่วมแล้วเราได้สื่อพวกนี้มานะ ซึ่งจริงๆต้องขอบอกก่อนว่าในหน้าโปรโมทของ ไลน์แมน เนี่ยนะคะ เขาขึ้นว่าเขาให้ แปด สิทธิประโยชน์เลยนะคะ สำหรับร้านที่เข้าร่วมนะ แต่เราก็คือสรุปใจความสำคัญที่รู้สึกว่ามันพิเศษกว่าทุกครั้งนะคะ ก็คือมีประมาณ ห้า ห้าหก อย่างนี้นะคะ ก็คือ จี พี เก้าเปอร์เซ็นต์ คูปองสำหรับลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็เนี่ยที่งงๆนะคะ รัฐ แปดร้อย ไลน์แมน แปดร้อย นะคะ แล้วก็โปรโมทสื่อบนแอปนะคะ แล้วก็สื่อติดหน้าร้านพวกป้ายต่างๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือส่วนลดในการซื้อระบบ พี โอ เอส หรือระบบการรับออเดอร์การจัดการหลังร้านนะคะ อันเนี้ยเป็นเครื่องที่เราอยากได้เหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าถ้าเรามีระบบการจัดการหลังร้าน เราไม่ต้องมาเช็คสต็อกทุกวันน่ะ ชีวิตเราน่าจะดีขึ้นมากนะคะ แต่นี้ขอเมาท์นอกเรื่องนะคะ คือเราก็ดูราคาในเว็บอยู่ตลอดนะคะ เราก็รู้สึกอยู่ว่าคิดตัดสินใจอยู่ว่ามันจะคุ้มไหมนะ แล้วมันมีตัวเครื่องที่ไม่ใช่ตัวที่เล็กๆที่สุดนะคะ มันจะมีเล็กที่สุดแบบสองหน้าจอ ซึ่งจริงแล้วเหมาะกับร้านที่มีหน้าร้านเนาะ ลูกค้าจะได้เห็นด้วยนะคะ เครื่องเล็กนั้นน่ะมันราคาประมาณน่าจะ หมื่นห้าพัน กว่าๆนะคะ แล้วก็เหมือนเขามีโปรละผ่อนได้ด้วยนะคะ เราก็ลังเลอยู่นะว่าเราอยากได้ ซื้อดีไม่ซื้อดีนะคะ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ พี โอ เอส ระบบจัดการร้านอย่างนี้อยู่นะคะ ช่วยคอมเมนต์มา มาบอกหน่อยนะคะ ว่ามันคุ้มไหมนะ ว่าถ้าซื้อแล้วแบบไม่ต้องมาจัดการสต็อก หรือว่ามีเราก็ยังช่วยไม่ได้อยู่ดี ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตเมานอกเรื่องก็คือมีพนักงานของการขายเครื่องเนี่ยนะคะ โทรมาหาเรา แล้วก็ เนี่ยนำเสนอโปรเหมือนกับที่เราอ่านมาเลย แต่ว่าเขาก็อารมณ์แบบพนักงานขายอะเนาะเขาก็มีเทคนิคเขาว่าเนี่ยลดให้พิเศษเลยนะคะ ภายในวันนี้นะคุณพี่สนใจไหมนะคะ แต่อันนี้ขอคอมเมนต์น้องเขานิดนึงนะ ก็คือเนี่ยเขาคุยกับเราขายเครื่องราคาเป็นหมื่นนะ แต่เสียง background ตอนที่เขาคุยโทรศัพท์กับเราอ่ะเขาคุยโทรศัพท์กับเราเขาก็คุยเขาก็ตั้งใจดีมากๆเลยนะคะ แต่เสียงข้างหลังเขาคือหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักคือไม่มีความ professional เลยนะ เราก็เลยแบบขอส่งข้อมูลให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอกลับมาอ่านก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบ <laughs> อันเนี้ยก็เลยทำให้เออเรายังไม่มีเครื่องนี้มาใช้สักทีนะ ใครซื้อมาใช้แล้วมันดีหรือเปล่านะคะ ก็แบบว่าแนะนำหน่อยนะคะ
ต่อมาที่เจ้าต่อมาคือ Grab Food นะคะ อันนี้ไม่ได้แบบลำเอียงใส่ข้อมูลให้แอปเขาน้อยนะ ข้อมูลจากหน้าแอปของเขาเองนะคะ ก็มีลิงก์ในการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า จะได้ จี พี พิเศษคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อย่างแอปแรกเนี่ยจะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ก็คือวันนี้เลยนะคะ จี พี เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็งงเหมือนกันว่ามีเท่านี้จริงหรอนะคะ ก็พยายามหา ก็มีเท่านี้จริงค่ะ ก็คือถ้าหายากกว่านี้ก็แบบเราลูกค้าที่ไหนจะลงทะเบียนก็งงกับแกเหมือนกันนะคะ หรือว่าเราเปิดไม่เจอเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เช่นเดียวกันนะคะ
และมาที่แพลตฟอร์มสุดท้ายก็คือ Shopee Food นะคะ ก็มาแรงแหกโค้งกับเพื่อนๆมากเลยนะ เพราะว่า จี พี แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ ถ้าบวก แวต ก็คงอีกนิดหน่อยนะคะ นึกภาพคร่าวๆก็คือ หนึ่งร้อย บาท เราได้คืนมา เก้าสิบห้า บาทเลยอะ ซึ่งแบบน่าจะแฮปปี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้คนละครึ่งได้นะคะ แล้วก็ใช้โค้ดส่งฟรีร่วมกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้การโปรโมทนะ ก็น่าจะไม่ต่างจากแอปอื่นมากนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าสมัครง่าย รู้ผลเปิดขายได้ภายใน หนึ่ง วันนะ อันนี้ก็คือไม่ได้ลองนะคะ ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านะ แล้วทีนี้เราก็เลยถามว่าถ้าสมมุติว่าครั้งที่แล้วเราร่วมกับเจ้านี้ เราจะย้ายเจ้าไปที่เจ้านี้ได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น เจ้าสีเขียวย้ายไปเจ้าสีส้มได้หรือไม่นะคะ ก็ได้คำตอบว่าได้นะคะ ก็ลงทะเบียนตามลิงก์ที่เขาให้กรอกในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับเจ้าใหม่ได้ หรือถ้าใครจะใช้เจ้าเดิมก็แค่ไปกดยืนยันสิทธิ์ที่แอปถุงเงินเหมือนเดิมนะคะ
แต่ทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมว่าในรอบนี้นะคะ เขาให้สิทธิ์แต่ละคนเนี่ยแค่ แปดร้อย บาทเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อร่างสร้างตัวก็จะไม่ง่ายเหมือนเฟสแรกๆนะคะ ที่ทุกคนมีเงินในกระเป๋าตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ช่วยได้เยอะนะคะ แต่ว่า แปดร้อย บาทอะ เอาจริงแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ ในยุคที่แบบทุกอย่างแพงขนาดนี้นะ ก็อาจจะแบบว่าเพื่อนๆต้องวางกลยุทธ์ดีๆ วันแรกๆที่โครงการเปิดเพื่อนๆก็อาจจะต้องมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ไปปิดร้านวันนั้นนะ ก็แบบว่าอาจจะพลาดไปนะคะ ลูกค้าก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วร้านเราก็อาจจะอาอุตส่าห์ลงทะเบียนคนละครึ่งทำไมไม่มีคนใช้เลยคะ อะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ตัดสินใจจะร่วมกับเจ้าไหน ก็แชร์กันได้นะคะ คือเราก็ยังแบบเราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรือรู้ที่สุดเนาะ เราอยากได้คำแนะนำจากเพื่อนๆมากพอสมควรเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรากับน้องหมูมีนที่ส่งเสียงแง้วๆตลอดทั้งคลิปนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้น้องหมูมีนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ